ครับสวัสดีครับพบกับช่องต้นไม้na Baan นะครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตอาการ ที่ไม่คาดฝันเลยนะครับนี่ครับอโกลนีมาโดนแดดเผาซะใบนี่สุกเลยนะครับช่วงน่าจะโดนช่วงแดดช่วงกลางวันนะครับเพราะว่า ผมตั้งไว้ในตำแหน่งที่คือแดดได้รับแดดอ่อน และฝนมันตก แต่ช่วงนี้นี่คือแดดมาเต็มตอนกลางวันตอนกลางวันนี่แดดมาเต็มมาก นี่ก็เป็นสภาพอีกต้นหนึ่งนะครับ สุกเลยครับเนี่ยเป็นใบออกเป็น สีน้ำตาลเลย โอ้โหกลับมาผมกลับมานี่โอ้โหสงสารน้องมาก ไม่คิดว่าแดดจะ แรงแผดเผาขนาดนี้นะครับเผลออันนี้แค่วันเดียวนะครับแดดที่มาเต็มวันนี้วันเดียวครับตอนบ่าย เพื่อนๆที่วางไว้ตำแหน่งไหนช่วงนี้ ลองพิจารณาความระมัดระวังในตำแหน่งที่วางกันดูนะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับเนี่ยโอ้โหดูสภาพสุกแบบใบเนี้ยนิ่มเลย น่าจะโดนไปสัก สี่ห้าใบนะครับโดนช่วงบ่าย เนี่ยครับสงสารน้องมากเลยโอ้โหจากสวยๆอย่างนี้เราทำอะไรไม่ได้นะ จะรดน้ำก็ให้มันเต่งตึงกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว ก็คือเราต้องตัดใจตัดใบนั้นทิ้งไปเลยนะครับ ส่วนใบที่เหลือก็ยังรอดอยู่ นี่อันนี้อโกลนีมาสีแดงจัดๆนี่อโกลนีมาสุขสมปองใจนะครับนี่ โอ้โห เจอแดด ประเทศไทยบ้านเรา <laughs> ก็ไม่สู้นะครับ คือแดดตรงนะครับอันนี้คือแดดตรงนะครับตำแหน่งตอนกลางวันที่ผมวางคือแดดตรงไม่มีอะไรมากั้นเลยนะครับ น่าจะเป็นแดดช่วงบ่ายโมง เป็นต้นไปนะครับเนี่ย สภาพเป็นแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ ที่เคยวางตำแหน่งไหนก็ระมัดระวังให้ดีนะครับตอนนี้แดดเริ่มเปลี่ยนทิศแล้วก็กำลังเข้าสู่ หน้าหนาวนะครับ เพราะว่าหน้าฝนที่ผ่านมานี่กันยาตุลานี่ผมวางตำแหน่งเดิมตลอดนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับเพราะว่าแดดมาเวลาแดดมาก็คือแดดเขาจะอ่อนนะครับ อาจจะมีอากาศแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนอย่างเงี้ยนะครับ มาวันนี้ อากาศร้อนผิดปกติครับเป็นวันศุกร์ที่ เท่าไหร่วันศุกร์ที่13นะครับ โอ้โห สภาพโหดร้ายมากครับศุกร์ที่13ครับ เจสันไฟเดย์จริงๆครับโหดร้ายมากเลย แดดบ้านเรา ไม่เลยดูสิดูความสวยที่หมดลงไปเลยครับอโกลนีมา โอ้ยน่าสงสารมากเลยครับ ส่วนต้นนี้ไม่เกี่ยวกับแดดนะครับ ส่วนต้นนี้จะเป็นผมมาให้ดูเฉยๆนะครับ เป็นใบไหม้ที่ขอบใบนะครับของต้นเงินไหลมาด่างขาวนะครับ คือซื้อทุกรอบแล้วก็เป็นแบบนี้ทุกรอบ จะแก้ยังไงก็แก้ไม่หายเหมือนกันนะครับ คือรดน้ำรอบเดียวนะครับ ตอนเช้า แต่สังเกตว่ามัน จะไหม้กรอบนี่เฉพาะตอน ใบที่จะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนใบที่เป็นด่างกระจายจะไม่ค่อยเป็น ก็ยอมรับสภาพนะครับ ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็เป็นเห็นไหม จะเป็นเฉพาะสีขาวสีด่าง น่าจะเป็นช่วงที่ตำแหน่งใบเขาอ่อนแอนะครับ ของน้องเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนั้น วันนี้มาอัปเดตอาการแค่นี้นะครับสำหรับช่องต้นไม้หน้าบ้านของผม เพื่อนๆก็ระวังให้ดีนะครับ ตอนนี้แดดเปลี่ยน สวัสดีครับ